สวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับผมสืบพงศ์อมตะพระเครื่องนะครับวันนี้เป็น อี พี ที่เจ็ดสิบนะครับประจำวันที่หกนะครับเดือนกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ วันนี้นะครับพี่วันนี้มีหลากหลายราคานะครับวันนี้มีราคาสามร้อยบาทสี่ร้อยบาทห้าร้อยบาทนะครับผมและก็ เจ็ดร้อยบาทนะครับผมนี่ครับชุด อ่าผมแยกไว้แล้วนะพี่นะมีสามร้อยนะพี่นะสามร้อยนะครับสี่ร้อยนะครับเหรียญห้าร้อยนะครับแล้วด้านบนนะครับด้านบนเป็นชุดพระประคำนะพี่นะเป็นชุดพระเป็นสร้อยเป็นประคำเป็นอะไรหลากหลายเลยนะครับองค์ละเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่องค์ละเจ็ดร้อยบาท เดี๋ยวสักครู่นะครับ พี่ๆท่านใดนะครับสนใจติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม ศูนย์ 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 สี่ เก้า หรือ แอดไลน์ โอ ยู เอ็ม เจ็ด หนึ่ง สี่ หก นะครับหรือสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงด้านหน้านี้ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวไปเริ่มกันที่รายการที่หนึ่งเลยนะครับพี่ นี่ครับ โอ้ยเอามาพันกันนี่ครับ รายการที่หนึ่งนะครับเป็นเม็ดประคำนะพี่นะเป็นเม็ดประคำช่ำๆเลยนะครับพี่ เป็นเม็ดประคำนะครับ รายการที่หนึ่งอันนี้วัสดุผมไม่ทราบว่าทำมาจากอะไรนะพี่นะนี่ครับ เหลืองเหลืองช่ำๆแบบนี้เลยนะครับไม่ทราบที่ด้วยนะพี่นะไม่ทราบที่ด้วยนะครับรายการที่หนึ่งนะครับผม รายการนี้เจ็ดร้อยบาทครับพี่เจ็ดร้อยบาท รายการต่อไปนะครับรายการที่สองรายการที่สองอันนี้เป็นพระอ่า พระชัยนะพี่นะเป็นพระชัย รายการที่สองอันนี้เขาเรียกพระชัยหรืองั่งครับพี่ใช่งั่งไหมครับผมก็ไม่แน่ใจนะพี่นะเป็นครับเป็นเนื้อทองเหลืองนะพี่นะ นี่ครับอันนี้ใต้ฐาน นี่ครับ มีตะกรุดมีตะกรุดเป็นเชือกถักนะครับผมแล้วก็มีเป็น เบี้ยแก้นะครับเป็นเบี้ยแก้เบี้ยแก้สองลูกนะพี่นะนี่ครับเบี้ยแก้สองลูก รายการที่สองนะครับรายการนี้ไม่ทราบที่เดี๋ยวให้ดูโดยรวมนะครับพี่นี่ครับ นี่ครับ ยกชุดไปเลยนะพี่นะเจ็ดร้อยบาทนะครับรายการที่สองนะครับรายการนี้นะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่สามรายการที่สามนะครับอันนี้เป็นตะกรุด หนึ่งดอกนะครับแล้วก็ห้อยเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมหนึ่งเหรียญนะครับ หลังยันสี่รายการที่สามนะครับรายการนี้นะครับพี่เจ็ดร้อยบาทครับพี่รายการที่สามนะครับ ตะกรุดนี่ลักเก่าๆแห้งๆเลยนะพี่นะ รายการที่สาม เจ็ดร้อยบาทครับรายการต่อไปรายการที่สี่รายการที่สี่นะครับอันนี้เป็นตะกรุด ห้อยเหรียญหล่อหลวงพ่อทานะครับนี่ครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกนะครับรายการที่สี่นะครับรายการนี้ เจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาท รายการต่อไปนะครับรายการที่ห้า รายการที่ห้านะครับอันนี้เป็นประคำเป็นประคำห้อยพระปิดตานะครับนี่ครับ รายการที่ห้านะครับรายการนี้นะครับผมพระปิดตาถักเชือกนะครับ รายการที่ห้านะครับนี่ครับเป็นเม็ดประคำนะครับเป็นเม็ดประคำเป็นไม้นะพี่นะเป็นไม้นะครับสวยๆเก่าๆแบบนี้นะครับพี่เจ็ดร้อยบาทรายการที่ห้า รายการต่อไปรายการที่หกนะครับอีกหนึ่งองค์อันนี้เป็นปกโพนะครับสมเด็จปกโพหลวงพ่อกวยนะครับด้านหลังเป็น พระแม่ธรณีนะครับผมเป็นเม็ดประคำเหมือนกันนะครับพี่นี่ครับเป็นเม็ดประคำเหมือนกันนะครับขนาดนี้สวมหัวได้สบายๆเลยนะพี่นะนะครับรายการที่หกนะครับรายการนี้เจ็ดร้อยบาทนะครับพี่เจ็ดร้อยบาทนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่เจ็ดนะครับ ขออนุญาตซูมนิดหนึ่งนะครับพี่รายการที่เจ็ดนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ เอี่ยมนะครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมลงยา รายการที่เจ็ดนะครับรายการนี้นะครับผมรายการนี้ห้าร้อยบาทครับพี่ รายการต่อไปรายการที่แปดเหรียญหลวงพ่อโสธรสองสี่หกศูนย์ลงยาแดง รายการที่แปดนะครับรายการนี้นะครับผมห้าร้อยบาท รายการต่อไปรายการที่เก้านะครับดอกพิกุลนะครับเหรียญเจ้าสัวดอกพิกุลหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วด้านหลังมีรอยจานรายการที่เก้านะครับรายการนี้ห้าร้อยบาทครับพี่ รายการต่อไปรายการที่สิบเหรียญหลวงพ่อเดิมสองสี่เจ็ดศูนย์นะครับลงยาลายธงชาติ รายการที่สิบนะครับรายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อไปรายการที่สิบเอ็ด หลวงพ่อเดิมสองสี่แปดสองนะครับลงยาลายธงชาติรายการที่สิบเอ็ดนะครับรายการนี้ห้าร้อยบาท รายการต่อไปรายการที่สิบสองนะครับรายการที่สิบสองเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับเลี่ยมพลาสติก เปิดหน้าเปิดหลังรายการที่สิบสองนะครับรายการนี้สี่ร้อยบาทครับพี่ รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบสามหลวงพ่อเดิมสองสี่แปดสองนะครับรายการที่สิบสาม สี่ร้อยบาท รายการต่อไปรายการที่สิบสี่นะครับหลวงพ่ออีสองสี่เจ็ดศูนย์นะครับอ่าสองสี่เจ็ดสามขออภัยครับรายการที่สิบสี่นะครับรายการนี้สี่ร้อยบาทครับพี่ รายการต่อไปรายการที่สิบห้านะครับหลวงพ่อเดิมอีกหนึ่งองค์นะครับรายการที่สิบห้านะครับสองสี่แปดสองนะครับผมสี่ร้อยบาท รายการต่อไปรายการที่สิบหกนะครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับรายการที่สิบหกนะครับรายการนี้หลังยันห้านะครับสี่ร้อยบาทครับรายการที่สิบหก รายการต่อไปรายการที่สิบเจ็ดเป็นพระรอดนะครับรายการที่สิบเจ็ด พระรอดนะครับผมสี่ร้อยบาท รายการต่อไปรายการที่สิบแปด หลวงพ่อเงินนะครับหลวงพ่อเงินลงรักนะครับหลวงพ่อเงินลงรักรายการที่สิบแปดนะครับรายการนี้สี่ร้อยบาทครับพี่ รายการต่อไปรายการที่สิบเก้าอีกหนึ่งองค์ครับหลวงพ่อเงินลงรักนะครับรายการที่สิบเก้านะครับรายการนี้ สี่ร้อยบาทนะครับผม รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบนะครับเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับพระปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้วรายการที่ยี่สิบนะครับรายการนี้ สามร้อยบาทนะครับผมสามร้อยบาทต่อจากนี้สามร้อยบาททุกรายการเลยนะครับพี่ต่อจากนี้สามร้อยบาทยาวๆเลย รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน รายการที่ยี่สิบเอ็ด รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบสองนะครับเหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับปีสองห้าหนึ่งหนึ่ง รายการที่ยี่สิบสอง รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบสามนะครับเป็นพระสมเด็จนะครับพระสมเด็จรายการที่ยี่สิบสาม รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่ พระสมเด็จนะครับรายการที่ยี่สิบสี่ ต่อจากนี้สามร้อยบาททุกรายการเลยนะครับพี่รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบห้านะครับ รายการที่ยี่สิบห้าเป็นหลวงพ่อกวยนะครับผมรายการที่ยี่สิบห้ารายการต่อไปรายการที่ยี่สิบหก จอบใหญ่หลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับรายการที่ยี่สิบหกนะครับรายการนี้ เอาสี่องค์พันนะพี่นะเอาสี่องค์พันนะครับชุดสามร้อยนะครับเอาสี่องค์พันนะพี่นะ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับเป็นเบี้ยแก้นะครับผมเป็นเบี้ยแก้รายการที่ยี่สิบเจ็ด สามร้อยบาทสี่องค์พันนะครับรายการต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดอันนี้เป็นกะลาแกะนะครับ ไม่ทราบที่นะครับพี่รายการที่ยี่สิบแปดนะครับเป็นประหลัดขิกนะครับ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้านะครับเป็นกีบบัวเล็กนะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับรายการที่ยี่สิบเก้า ต่อจากนี้สามร้อยบาททุกรายการสี่องค์ หนึ่งพัน นะครับรายการต่อไปรายการที่สามสิบ พระสังกัจจายนะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับรายการที่สามสิบ รายการต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ด หลวงปู่โต๊ะนะครับปีสองห้าสามหนึ่งนะครับรายการที่สามสิบเอ็ด รายการต่อไปรายการที่สามสิบสองนะครับเป็นปิดตาตุ๊กตาใหญ่นะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับรายการที่สามสิบสอง รายการต่อไปรายการที่สามสิบสามนะครับปิดตากนกข้างนะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับรายการที่สามสิบสาม รายการต่อไปรายการที่สามสิบสี่นะครับ หลวงปู่โต๊ะอันนี้ผมไม่ทราบว่าเรียกว่าพิมพ์อะไรนะพี่นะรายการที่สามสิบสี่นะครับ รายการต่อไปรายการที่สามสิบห้าอันนี้เป็นกุวัดพับ นะครับพี่รายการที่สามสิบห้า รายการต่อไปนะครับรายการที่สามสิบหกนะครับ รายการที่สามสิบหกเป็นพระกุรัตนะนะครับรายการที่สามสิบหก รายการต่อไปนะครับรายการที่สามสิบเจ็ด เป็นพระกิ่งไม่ทราบที่นะครับ รายการที่สามสิบเจ็ด ใต้ฐานมีรอยจาน รายการต่อไปรายการที่สามสิบแปดนะครับ ไม่ทราบที่นะครับพี่รายการที่สามสิบแปด รายการต่อไปรายการที่สามสิบเก้านะครับ ไม่ทราบที่นะครับรายการที่สามสิบเก้า รายการต่อไปนะครับรายการที่สี่สิบนะครับรายการที่สี่สิบเป็นหลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ทวดก้นลายเซ็นนะครับ รายการที่สี่สิบนะครับ นี่ครับ รายการต่อไปรายการที่สี่สิบเอ็ด รายการที่สี่สิบเอ็ดนะครับรายการต่อไปรายการที่สี่สิบสอง รายการที่สี่สิบสองนะครับเป็นพระปิดตายันยุ่งนะครับ รายการที่สี่สิบสอง รายการต่อไปรายการที่สี่สิบสามนะครับไม่ทราบที่นะครับพี่รายการที่สี่สิบสาม ไม่ทราบที่นะครับ รายการต่อไปรายการที่สี่สิบสี่นะครับเป็นปิดตายันยุ่งนะครับรายการที่สี่สิบสี่ รายการต่อไปรายการที่สี่สิบห้านะครับ รายการที่สี่สิบห้านะครับรายการนี้อันนี้เป็นพระอาหูยานนะครับพี่ ด้านหลังตอกจปลนะครับรายการที่สี่สิบห้า นะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่สี่สิบหกเป็นเหรียญหล่อนะครับรายการที่สี่สิบหก รายการต่อไปรายการที่สี่สิบเจ็ด รายการที่สี่สิบเจ็ดนะครับ รายการต่อไปรายการที่สี่สิบแปด <coughs> ขออภัยครับเป็นพระกิ่งนะครับ รายการที่สี่สิบแปด รายการต่อไปนะครับรายการที่สี่สิบเก้านะครับ รายการที่สี่สิบเก้า รายการต่อไปนะครับรายการที่ห้าสิบ รายการที่ห้าสิบ รายการต่อไปรายการที่ห้าสิบเอ็ดนะครับพระปิดตานะครับ รายการที่ห้าสิบเอ็ด รายการต่อไปรายการที่ห้าสิบสองนะครับอันนี้เป็น อาหลวงปู่เอี่ยมนะครับพี่รายการที่ห้าสิบสองนะครับนี่ครับ รูปหล่อนะครับ หลวงปู่เอี่ยมนะครับรายการที่ห้าสิบสองนะครับกล้องไม่โฟกัสนะพี่นะอ่านี่ครับ รายการสุดท้ายนะครับพี่วันนี้ห้าสิบสองรายการนะครับห้าสิบสองรายการนะครับ อ่ามีราคานะครับผมสามร้อยนะครับสี่ร้อย ห้าร้อยนะครับแล้วก็ชุดแรกเป็นชุดเจ็ดร้อยบาทนะครับชุดสามร้อยนี่ผมเอาสี่องค์พันนะพี่นะนะครับที่เหลือก็ตามราคาเลยนะครับพี่พี่พี่ท่านใดสนใจติดต่อเบอร์โทรศูนย์ เก้า สอง แปด สาม ศูนย์ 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 สี่ เก้าหรือแอดไลน์ โอ ยู เอ็ม เจ็ด หนึ่ง สี่ หกนะครับหรือสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงด้านหน้านี้ได้เลยนะครับผมขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปให้กับผมด้วยนะครับพี่ๆท่านใดรับชมตอนทานข้าวขอให้ทานให้อร่อยนะครับพี่ๆท่านใดรับชมก่อนนอนขอให้นอนหลับฝันดีสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับผมสวัสดีครับขอบพระคุณครับ